สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Noiy deaw stye แล้วนะครับ เห็นไหมกล่องนี้คืออะไรนะครับ คือรองเท้านั่นเองรองเท้าแตะนะครับ หรือรองเท้าสวมใส่เล่น ซึ่งหน่อยซื้อมาจาก Thisshop นะครับ Thisshop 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 อันนี้เป็นของลดราคานะลดราคา หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้องเป็นรองเท้าแตะนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าสภาพการส่งของมานะครับ น้องไม่ได้มีการบุบหรือว่าอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกัน
We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats in my meow meow meow. Say you make my heart go boom boom pow. Marco Polo, we up in the stars now.
รองเท้าที่สั่งนะครับเป็น Nike นะครับ ตรงนี้เลย กล่องไว้ข้างหลังมีใบมาด้วย จะเป็นใบจากทาง Thisshop นะครับ จะเป็นใบเสร็จ ส่วนลดของน้องทั้งหมดจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ใช้ส่วนลดของทาง Thisshop ที่ผมเก็บไว้นะครับ มีส่วนลดลดไป ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีคูปองอีก สิบแปด บาท ก็ใช้ลดไปเหลือทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ทุกคนมันคุ้มมาก จากรองเท้าพันกว่าบาทนะ มาชมน้องกันดีกว่า อุ้ย มีความฟินมาก นี่ครับทุกคน นี่ครับของน้อง น้องเป็นรองเท้าที่แบบ สวยนะ ถือว่าสวยนะครับ จากราคา ที่ ค่อนข้างจะถือว่าแพงแล้วนะครับ สำหรับรองเท้าแตะก็เหลือแค่สี่ร้อยกว่าบาท ของ Nike แท้นะครับ ก็เท่านี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาแกะกล่องรองเท้าให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ บ๊ายบาย